บรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะสถานีรถไฟพรหมพิรามพิษณุโลก ก็ มีประชาชน 2-3 คนนะฮะ รอโดยสารอยู่ บรรยากาศตอนเช้าๆอากาศดีๆนะครับผม สถานีรถไฟ พรหมพิรามนะฮะ รถไฟท้องถิ่นขบวน 403 นะครับผม พิษณุโลกศิลาอาสน์ฮะ ก็ขบวนเช้าๆสำหรับผู้ที่ตื่นเช้าและก็ผู้ที่ทำงานเช้าๆนะฮะ เป็นรถไฟบริการประชาชนมากกว่าราคาถูกมากๆนะครับผม จากพิษณุโลกไปศิลาอาสน์เนี่ย21 บาทนะครับ